ด้านหน้าที่ท่านเจ้าบ้านเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมโซนหลังบ้านของผมนะครับ ตัวนี้จะถูกคุมแนวคุมระนาบด้วยเอ็นที่อยู่ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเอ็นวิ่งอยู่ตลอดแนวเลยนะครับ เวลาจันทันที่วิ่งมาจากด้านบนนะครับ มันจะมาได้ระนาบได้แนวกับเอ็นเส้นนี้พอดีเลย ไม่มีแบบเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ มันจะพอดีเลย และส่วนอะเสเส้นนี้ก็จะมาทำการติดตั้ง หลังจากที่เราขึ้นตัวจันทันหลัก แล้วก็ตัวจันทันย่อยเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการขึ้นตัวอะเสตัวนี้นะครับ เพื่อรับตัวจันทันย่อยที่วิ่งลงมาแบบนี้เลย แบบที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าเลย มันก็จะได้ระนาบและได้องศาแบบเป๊ะเลยนะครับ เวลาตัวจันทันมันวิ่งมานะครับ มันก็จะมาได้ระนาบกับเอ็นตรงนี้พอดีเลย เห็นไหมครับเนี่ย เอ็นตรงนี้พอดีเลย หลังจากนั้นเราก็จะทำการเอาตัวอะเสนะครับขึ้นไปทำการเชื่อมติดตั้งนะครับ โดยที่อะเสตัวเนี้ยเราจะใช้เหล็กตัวเนี้ยมาประกบกับตัวจันทันหลักก่อนนะ เพื่ออะไร เพื่อคุมแนวอะเสอีกครั้งหนึ่งกันมันคลาดเคลื่อนนะครับ หลังจากที่เราเอาอะเสขึ้นไปแล้ว มันก็จะมาชิดอยู่ใต้ตัวเหล็กบังคับแนวตัวนี้ทำให้ระนาบของตัวอะเสตลอดแนวได้ระดับน้ำกันจนสุดตัวบ้านเลยนะครับ มันจะไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่มิลเดียว ผมต้องบอกแบบนี้ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ว่าเวลาเราจะขึ้นอะเสในงานต่อเติมเนี่ย มันก็จะมีวิธีและมีเทคนิคแบบนี้ครับผม เห็นไหมครับ ผมจะใช้ตัวเหล็กบังคับแนว 2 ด้านเลย เวลาที่เอาอะเสตัวนี้ขึ้นไปติดตั้ง มันก็จะได้ระดับน้ำพอดีเลยนะครับ แล้วก็ได้ระดับแนวกับตัวจันทันย่อยพวกนี้พอดีเลย และเอ็นมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลง มันจะอยู่ในระนาบสัมผัสด้านบนของจันทันย่อย หรือจันทันหลักทั้งหมดเลยนะครับ มันจะไม่มีส่วนไหนที่เด้งขึ้นเด้งลงเลยนะ เพราะอะไร เพราะหัวเสาทุกต้นเราเสมอกัน ปลายทางมันก็จะจบงานง่ายๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ เพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม